Preview.
Che serve il controspionaggio?
ให้เพื่อนๆดูนี่ กุหลาบโรสฮิปค่ะ กำลังออกลูก เห็นไหมคะ เล็กๆเล็กๆน่ารักค่ะ นะคะ นี่กำลังออกลูกเขายังไม่สุกนะ ถ้าเขาสุกแล้วเขาจะเปลี่ยนสีค่ะพวกเรา เนี่ยดอกเขาก็สวยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่คือกุหลาบโรสฮิปเขามีหนามเยอะนะพวกเรา หนามเยอะค่ะ เฉพาะต้นเดียวนี้กอเดียวนี้ก็เก็บได้หลายกิโลเลยค่ะ เห็นไหมคะพวกเรา นี่กุหลาบโรสฮิปนะคะ กอใหญ่มากนะ สวยด้วยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ออกดกมาก นี่ยิ่งดกค่ะตรงนี้